เป็นไงคะท่านผู้ชม สีสันจัดจ้านน่าทานไหมคะ เดี๋ยวเรามาคนมะเขือกันสักนิดนึงก่อนนะคะ ก่อนอื่นนุ่นก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนุ่นในทุกๆ อี พี การรับชมของท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้แม่ครัวคนนี้มากๆเลยค่ะ นุ่นก็จะทำอาหารเปิดครัวหลังแฟลตในวันหยุดของคุณสามี สลับสับเปลี่ยนกับอร่อยนอกบ้านโดยคุณสามีนะคะ ถ้าวันไหนคุณสามีเขาอยากพาไปทานอาหารนอกบ้าน เราก็จะไปถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ทานไปกับเราด้วยนะคะ ฝากรับชมด้วยนะคะท่านผู้ชม สามารถติชมกันเข้ามาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารหรืออร่อยนอกบ้านโดยคุณสามียินดีรับฟังทุกคำติชมค่ะ ตอนนี้หอมน้ำแกงมากๆเลยนะคะท่านผู้ชม เมื่อกี้นุ่นลองชิมแล้วนะคะ รสชาติกลมกล่อมกำลังพอดีเลยค่ะ มันจะได้ความรู้สึกเหมือนเราทานแกงป่านะคะ เดี๋ยวเรามาปิดไว้อีกสักพักนึงนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้เนื้อมะเขือของเราก็กำลังพอดีแล้วนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะใส่ปลากระป๋องไปเลยค่ะ เราจะใส่แต่เนื้อนะคะท่านผู้ชม พอดียี่ห้อนี้คุณสามีเขาเคยซื้อมาทานนะคะ แล้วเขาบอกนุ่นว่ามันอร่อยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเป็นพริกไทยดำด้วยค่ะ ก็จะเข้ากับการแกงของเราด้วย เราจะไม่คนมากนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่พริกชี้ฟ้าตามลงไปเลยค่ะ พริกชี้ฟ้าแดงเขียวนะคะ ตามด้วยใบชะพูเลยค่ะ วันนี้จะมีความหอมของใบชะพูด้วยนะคะ ครบเครื่องเลยค่ะ รับรองว่าได้ทานสมุนไพรไทยแบบจุใจเลยค่ะ เพราะว่าปกติที่บ้านชอบทานผักกันอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชม แกงปลากระป๋องมะเขือใส่ใบชะพูค่ะ ได้ยินเสียงแว่วๆมาจากในห้องแล้วนะคะว่า หิวข้าวแล้วครับ เดี๋ยววันนี้นุ่นขอตัวไปทานมื้อเที่ยงกับคุณสามีก่อนนะคะ แล้วพบกัน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะท่านผู้ชม